พอคนหลอนตาออกมาต้องโมผมตกใจวิ่งวิ่งนี้เลย
คือในด้านนี้กลางกลางคืนทั้งวัน
กลางวัน
ตัวมีเคนี่มีมีจริงไหม
มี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 
เค
เคยเห็นแล้วเคนี่คือเจอที่ปากคลองจีนอ่าตอนรู้ว่าวตอนน้ำแห้งผมไปวางอวนกัดปลาปลาบอก ผมไปปิดปากเอาเขาเขาผมไม่รู้เรื่องเขามาลอยก็จากเข้าคลองผมไปขวางอยู่ ตัวก็ประมาณจากหลกตามาถึงปลายจมูกประมาณว่างได้ผมตกใจ เอาเรือเจวถอยหลัง วิ่งหนีเลยมันหันจอหันตาหันหน้ามาเลย มันจะเข้าไปในคลองข้างในมันมีคลองลึกเข้าไปแต่ว่าปากปากคลองนั้นน้ำมันแห้ง ผมมันอยู่ว่างปลาบอกมามาขวางทางเขาเขาจะเข้าไปในคลอง
เขานี่คือเค
จระเข้ไปไปไปฟังคลองเขาเขาจะ เคมจะเข้าในคลองผมมันไม่ไม่รู้เรื่องพอคนหลอนตาออกมาต้องโมผมตกใจวิ่งวิ่งนี้เลยกลางวันนี่ตอนหัวค่ำประมาณที่ที่หกเออมันรอมูกก้อนแรกรอมูกว้าวผมเอาเววเลยตกใจถอยหลังแย่เรือวิ่งวิ่งนี้เลยก็ไม่ทราบเหมือนกันนานเลยผมไม่ได้ไปตะรุเตานี่แต่ว่ามีมีมีคือเคยเห็นแล้วแต่ว่าคือคือคือเห็นกับตาแล้ว
คือ คน เค คือ
เออมันมันมันออกมาข้างนอกในทะเลแล้วก็มันจะเข้าไปคลองเพราะว่าในคลองจีนนั้นก็เรียกคลองจีนข้างในมันกว้างยาวลึก มันออกมาข้างนอกเลยเลยนอกนี่ผมไปคว้างไปคว้างหน้าคว้างปากคลองตอนตอนน้ำแห้งอ่าปลาที่คลองจีนนี่อยู่แค่ในอ่าวตาโลวาวมันจะมีคลองอยู่ประมาณสามสี่คลองในอ่าวนั้น คลองป้าโกกลางนี่